เอาอัน เอาไอติมอันนี้
มีปลากระป๋องค่ะ มี
โอ้ยปลากระป๋อง ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
ปลากระป๋องปลากระป๋อง
มีอันนี้ด้วยค่ะ
โลซา
อันนี้เป็นโรยเกลือ
โอ้
เหรอ
อันนี้เป็นที่มันเป็นเลื่อนปิดเลื่อนได้ค่ะ
ยพริกดำก็โรยเกลือ ในนิดลองวางดิ นิดวางไป เอาไอติมอันนี้เหมือนแท่ง
เลือกเลือกตรงป้ายตรงนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ
อ๋อเอาอะไรดี
เอาอะไรคะ
อะไรดีนะ
เอาไหนคะ
อะไรดีนะ อะไรดีนะอะไรดีนะ
ไอติมไหมคะ
อะไรดีนะอะไรดีนะ เอามะนาวนี่มะนาวกับ
ค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
มะนาว
ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ เอ้ยอย่าพึ่งค่ะ
กี่บาทคะ
อย่าพึ่ง
สามร้อยสองร้อยสองร้อยนะนะเอาสองอันสองร้อย เอาสองอันนี้ค่ะนี่อ่ะ